สมบัติชาติอันล้ำค่า Golden Boy หรือว่าพระศิวะนะคะประติมากรรมสำริดที่หายไปจากจังหวัดบุรีรัมย์นานกว่า 60 ปี ไทยจะได้กลับมาแล้วค่ะเร็วๆนี้หลังจากที่พิพิธภัณฑ์เดอะเม็ทนะคะแจ้งประกาศมายังกรมศิลปากรระบุว่าจะส่งโบราณวัตถุอันล้ำค่านี้ให้กลับไทย Golden Boy สำคัญยังไงทำไมเราถึงต้องดีใจมากๆแบบนี้เพื่อนๆคะ Golden Boy เป็นประติมากรรมสำริดรูปพระศิวะค่ะสันนิษฐานนะคะว่าอยู่ในราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 มีอายุมากกว่า 1,000 ปีที่สำคัญนักสะสมโบราณวัตถุเนี่ยอยากได้มากๆขนานนามให้เลยนะคะว่าเป็นโบราณวัตถุที่ล้ำค่าที่ใหญ่ที่สุดของโลกอีกชิ้นหนึ่งที่ใครๆก็อยากได้มาครอบครองแล้วก็มูลค่าซื้อขายตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคะไม่มากเลยค่ะ100 ล้านบาทฟังไม่ผิดเลยทีเดียวค่ะหายไปในยุคของสงครามเย็นซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บ้านโป่งสะเดาบ้านยางที่ตำบลตาจงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาไปขุดเจอที่ปราสาทบ้านยางสมัยนั้นเป็นยุคที่ชาวบ้านหาเช้ากินค่ำทำนานี่แหละค่ะยากจนมากๆเลยพอชาวบ้านเจอโบราณวัตถุอันล้ำค่านี้ก็นำไปขายกับพ่อค้าชาวต่างชาติสมัยนั้นซื้อขายไปในราคา1 ล้านบาทหายไปจากตรงนู้นประมาณปี 2504 เราก็จะได้กลับคืนมาในห้วงของเวลาปี 2567 หรือปีหน้าถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะคะแน่นอนค่ะพิพิธภัณฑ์เดอะเม็ทส่งคืนให้กับไทย 2 ชิ้นด้วยกันชิ้นแรกก็คือ Golden Boy นะคะชิ้นที่ 2 ก็คือประติมากรรมรูปสตรีค่ะอันนี้ก็หายไปจากที่จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกันนับว่าเป็นสมบัติชาติที่ได้รับกลับคืนมาซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยได้ทั้งทับหลังปราสาทหนองหงส์บุรีรัมย์แล้วก็ทับหลังเขาโลนจังหวัดสระแก้วกลับมาแล้วค่ะซึ่งการกลับมาจะได้เร็วหรือไม่กรมศิลปากรบอกนะคะว่าได้เร็วแน่นอนเพราะว่าครั้งนี้เรายังไม่ได้ออกแรงในการทวงคืนเลยค่ะแต่ว่าพิพิธภัณฑ์เดอะเม็ทนั้นเขารู้ค่ะว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพ่อค้านักโบราณวัตถุคนสำคัญที่เขาเคยพำนักอยู่กับไทยนี่แหละค่ะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วชื่อนายดักลาสและฟอร์ดถือว่าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญของสหรัฐที่เขามีกฎหมายเกี่ยวกับการปราบปรามการฟอกเงินแล้วก็มีการตรวจสอบค่ะว่าเป็นการส่งออกนอกประเทศไทยแบบที่ไม่มีใบอนุญาตส่งออกจึงทำให้ไทยได้โบราณวัตถุชิ้นสำคัญกลับคืนมาส่วนกัมพูชาค่ะได้กลับมาถึง 14 ชิ้นด้วยกันคนไทยหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไทยได้กลับมาน้อยจริงๆทำไมได้กลับมาแค่นี้ล่ะสมบัติชาติของเรากระจายไปอยู่ที่สหรัฐอังกฤษเยอะแยะไปหมดเลยคือการทวงคืนของไทยจะต่างจากกัมพูชาค่ะเพื่อนๆของไทยจะแบบรัฐต่อรัฐความสัมพันธ์ทางด้านการทูตแต่ของกัมพูชาใช้วิธีไหนรู้ไหมคะตั้งทนายขึ้นมาเลยจ้าแล้วก็ไปสู้กันจนระบุหลักฐานชัดเจนว่าเป็นของกัมพูชาแล้วก็พิพิธภัณฑ์นั้นก็จะส่งคืนกลับมาที่สำคัญมีคนถามหลายคนค่ะว่าการได้โบราณวัตถุกลับคืนมาเนี่ยไทยเสียเงินสักแดงเดียวหรือเปล่าไม่ได้เสียเลยค่ะได้กลับมาแบบไม่มีเงื่อนไขได้แบบมาฟรีๆนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าเป็นของที่ส่งออกนอกประเทศแบบผิดกฎหมายนั่นเองค่ะหน้าตา Golden Boy สมบัติชาติมูลค่า100 ล้านจะเป็นแบบไหนจะสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวปีหน้าเราได้เห็นกันค่ะแล้วก็จะมีวิธีการส่งมอบเป็นทางการอีกทีนึงค่ะนี่เป็นข่าวดีของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยในปีนี้ด้วยค่ะ